สวัสดีครับวันนี้ผมจะแนะนำวิธีการเพาะเมล็ดทองกวาวหรือเมล็ดดอกจานนะครับ ดอกจานต้นจานเดี๋ยวนี้ปลูกในปั๊มน้ำมันรีสอร์ทช่วงหน้าแล้งก็คือเดือนมกรากุมภามีนาดอกจานจะบานสะพรั่งเลยครับหรือดอกทองกวาวนั่นเองครับบานอยู่ตามรีสอร์ทตามปั๊มน้ำมันนะครับหัวไร่ปลายนาก็เหลืออยู่บ้างแต่ไม่มากครับ ดอกจานบานสะพรั่งหน้าแล้งนี่แหละครับ ฝักของดอกจานครับหลังจากที่ดอกเขาร่วงเขาจะติดฝักนะครับวันนี้ก็จะแนะนำเพาะเมล็ดเพื่อให้งอกแล้วก็นำต้นกล้าไปปลูก ลักษณะของ ฝักดอกจานนะครับ ฝักทองกวาวนั่นเองนะครับ เป็นแบบนี้เลย ช่วงนี้ฝักติดเต็มต้นเลยก็ไปเก็บกันมานะครับตามปั๊มน้ำมันก็ได้เขาไม่หวงหรอกครับ หรือจะตามหัวไร่ปลายนาที่มันมีต้นอยู่นะครับเราก็เก็บฝักมันมาแล้วก็มาเพาะเมล็ดครับเดี๋ยวดูผลงานก่อนก่อนที่จะดูวิธีเพาะนะครับ นี่ครับ ผมเพาะเมล็ดไปเมื่อสามวันที่แล้วนะครับ การเพาะเมล็ดก็ระยะเวลาเท่าที่สังเกตดูประมาณสามวันกำลังพอดีนะครับหรือถ้าจะมากกว่านี้ไม่ควรเกินสี่วันเพราะว่าถ้ารากของเขาออกยาวๆแล้วเนี่ย มันจะลงปลูกยากมากๆครับ วัสดุอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะ อันนี้เป็นกล่องกล่องพลาสติกเก่าครับเป็นกล่องอาหารกล่องขนมเนาะที่เราซื้อตามร้านสะดวกซื้อนะตามห้างสรรพสินค้า พอเราทานเสร็จเรากินเสร็จ มาล้างทำความสะอาดผึ่งแดดผึ่งลมไว้นะครับให้แห้งให้สะอาดเสร็จก็เอามาใช้ประโยชน์แบบนี้ครับดีกว่าทิ้งลงถังขยะนะครับ หนึ่งอย่างแล้วก็กระดาษทิชชู่นะครับ แล้วก็น้ำ <laughs> เมล็ดที่เราจะเพาะครับ ลงมือกันเลยครับอันดับแรกเลยก็ แกะเมล็ดก่อนนะ แกะฝักเพื่อเอาเมล็ดออกก่อนครับ เมล็ดจะอยู่ด้านในฝักครับ นี่ เมล็ดเป็นแบบนี้ครับ รีบๆบางๆงอกนะไม่ใช่ไม่งอกแบบนี้ นี่ครับ วางไว้ก่อนครับ สองเมล็ดครับ เลือกฝักที่สมบูรณ์นะ เมล็ดที่เราได้จะสมบูรณ์ด้วยครับ สังเกตดูถ้าฝักมัน อูมๆหนาๆครับแสดงว่าเมล็ดสมบูรณ์ครับ แต่ถ้าฝักบางๆเมล็ดก็จะไม่สมบูรณ์จะลีบไปด้วยครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับด้านท้ายของฝักเนี่ย อ่ามันน่าจะเป็นอ่าใช่ครับ เมล็ดอยู่ด้านท้ายของฝักนะครับตรงนี้เป็นด้านหัวอันนี้เป็นขั้วนะขั้วที่ติดกับกิ่งของต้นจานครับ เมล็ดเขาจะอยู่ด้านท้าย นี่ครับเอาเท่านี้ก่อนนะครับ แบตเตอรี่ผมจะหมดครับเอาเท่านี้ก่อน อ่า เสร็จแล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่ประมาณความหนาประมาณ สามถึงสี่ แผ่นนะครับ วางใน กล่องพลาสติกเราเลยครับ ความหนาก็ประมาณ สามถึงสี่ แผ่นหรือ สามถึงสี่ ชั้นนั่นเองครับ ผมใช้สามชั้นนะ กระดาษทิชชู่วางลงไปในกล่องพลาสติกเราเลยครับ แล้วก็พรมน้ำผมใช้ป๊อกกี้ครับใช้ป๊อกกี้ฉีดพรมน้ำ พอให้มีความชื้นนะ ไม่ต้องฉีดจนแบบน้ำเจิ่งนองครับพอให้มีความชื้น นี่ครับ เอาเมล็ดวางลงไปเลย อ้าวเช้านี้ได้ทั้งหมดแปดเมล็ดนะครับ ห่างกันนิดนึง เวลาเขาแทงรากเขาจะได้ มีพื้นที่สำหรับการยกตัวขึ้นครับ ปิดฝาไว้ครับ ควรที่จะนำไปตั้งในร่ม ในพื้นที่ที่แดดส่องไม่ถึงนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนอุณหภูมิสูงๆเนี่ยเขาจะงอกเร็วสามวันเนี่ยงอกแน่นอนครับแต่ถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวหรืออากาศเย็นๆเขาก็จะงอกช้าต้องใช้ระยะเวลาประมาณสี่วันครับ แต่โดยปกติสามวันกำลังพอดีครับนี่ครับผลงาน พอหลังจากที่เมล็ดเริ่มงอกนะงอกได้ประมาณสามวันเนี่ยไม่เกินสี่วันเราก็ เอาลงเพาะในถุงเพาะนะครับสำหรับวิธีผสมดินก็ไปดูในช่องนายปอพอเพียงนะครับว่าผสมดินสำหรับการเพาะต้นกล้าการปลูกต้นไม้ผสมดินแบบไหนครับ นี่ต้นที่ผมลงปลูกแล้วอันนี้ลงปลูกประมาณ สี่ห้า วันแล้วครับ หลังจากที่เขาแทงหน่อแบบนี้นะ หลังจากที่แทงหน่อแบบนี้ปุ๊บเราก็เอาลงปลูกในถุงถุงต้นปลูกต้นกล้านะครับถุงปลูกต้นกล้า ปลูกให้ดูครับ นี่ดูเลยครับ หาไม้แทงลงสักนิดนึงครับเพื่อนำร่อง ไม่ต้องลึกมากนะครับนำร่องลงไปนิดเดียว แล้วก็วางเมล็ดลงเลยครับเมล็ดที่เขางอกแล้วนะ วางไว้แบบนี้ครับ นี่อีกต้นหนึ่งครับ วันนี้ต้องลงลงถุงเพาะให้หมดนะครับให้ครบเพราะว่ารากยาวแล้ว เท่านี้เอง แล้วก็รดน้ำวันละสองครั้งเช้าเย็น ช่วงแรกๆก็ใช้ป๊อกกี้หรือสเปรย์น้ำครับ รดน้ำให้ชุ่มเลยครับ สังเกตดูด้วยนะว่า ถ้าเมล็ดเขาลอยสูงมากเราก็เอาดินมากบสักนิดนึงครับแต่ต้องให้เปลือกเมล็ดเนี่ยครับเขาอยู่ด้านบนแบบนี้ครับ นี่ แทงต้นอ่อนขึ้นมาแล้วครับ ช่วงนี้ก็ต้องระวังพวกจิ้งหรีด มดนะเขาชอบกินยอดอ่อนครับ ต้องดูด้วย โอเควันนี้ก็พาผู้ชมมาดูการเพาะเมล็ดดอกจานเนาะเมล็ดต้นทองกวาวครับ ทำง่ายๆลองไปทำดูนะครับฝากผู้ชมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องนายปอพอเพียงให้ด้วยนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ